คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็กราบสวัสดีนะครับ FC นะครับมิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคนะครับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับกับเลขธูปนะครับบารมีหลวงปู่ทวดนะครับในงวดประจำวันจันทร์นะครับที่28นะ จันทร์ที่28นะครับ กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2568นะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมแนวทางเลขธูปแอดก็จะมาจุดขอโชค FC พี่น้องได้รับชม สำหรับเลขสูตรนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเม็ดเดียวของแอดได้อยู่ที่6นะครับก็มา68นะครับสายรูดนะครับสำหรับ64นะครับแอดเจาะให้อยู่นะครับ64แล้วก็กลับขึ้นเป็น94เพราะ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับใครที่ชม คลิปนะครับผมก็จะได้อยู่นะครับ94นะครับมา68 49นะครับ49หรือว่า6 64นะไอคิมกลับหัวให้ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับสำหรับ FC พี่น้องจะได้ข้อสอบเม็ดเดียวก็คอมเมนต์มาบอกนะครับแอดจะไปคิดคำนวณบวกให้แล้วก็จะลงคลิปให้ได้นะครับผมเนาะอยากได้คลิป เลขธูปเลขเม็ดเดียวนะครับคอมเมนต์มานะครับแอดจะไปคิดบวกให้ แอดก็จะไปจุดขอโชค FC พี่น้องได้รับชมรอลุ้นไปรอชมไปพร้อมกันครับผม คาถาขอหวยคาถาพระคดานะครับจดไว้แคปไว้นะครับ เพื่อมีธูปนะครับจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปนะครับบารมีนะครับหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีปู่ทวดนะครับ ขอบุญบารมีปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในตอนนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ FC พี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนได้เทินสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยสำหรับแอดมินเด่นนะครับก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิป สามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ